อ่ะเด้อ เต็มถัง เศร้าลิตรทุกคนเลย มีหมักหอย มีจิรอนี่แนวใส่เป็นได้ทุกคน อ่าเห็ดปวกนี่ ดอกงามๆหมักอึอ้าโต ข้าวเที่ยงทุกคนเลย มา เที่ยงไงเที่ยงหน้าเขานี่แหละ ทักทายสบายดีทุกคนสบายดียามเช้า มื้อนี้พาทุกคนออกมาให้มาหน้าทุกคนเลย
เสียไหม
บรรยากาศอยู่ให้อยู่หน้าเด้อมื้อนี้เด้อ วะเห็นยังลูกนะ ฮะ
เหี่ยวไป
ฮะ ซึ่งมือคักแท้ ปะเกินเที่ยงปะ กำลังฮอดทุกคนเลย มื้อนี้ออกมาจอบไห้จอบหน้านะกะมา อ่าสีดปุ๋ยเข่าแน่ และมื้อนี้บรรยากาศอยู่ให้อยู่หน้าทุกคนเลยเดี๋ยวหาหน่อเมือหน่อไม้แกงหน่อมื้อนี้แหละ บรรยากาศ อ่ายามเช้า ประมาณนี้ทุกคนเลย กำลังออกมาฮอดนะ อ๋อ เข่าพายเฮาถือว่างามได้ปีนี้ทุกคนเลย จักจะได้จักกระสอบละ อ่ะเดี๋ยวเอาเครื่องเอายัง ลงรถก่อนทุกคน วันนี้เอา บักกุดออกมา ลาเลิกในจักมือทุกคนเลย มันไม่ได้ออกมา จักเถื่อนะ โอ้อยู่ในพวก เดี๋ยวออกมา ผ่อนคลายในจักบาทจักได้ พวกมาลูกไส้นอนแล้วทุกคนเลย ลูกไส้หากระรับนะเดี๋ยวไปหาเลาะหาแนว กินเที่ยงก่อนทุกคนเลย ยังผมมีแนวกินเพลนเลยกะ ให้แม่บ้านเพิ่นไปหาหน่อไม้ถาเด้อวะ หาหน่อไม้มาแกงวะ เดี๋ยวเราจะไปเลาะเบิ่งแนวมาปิ้งครับก่อน จักสิได้ยังบ่นะ เพราะว่ามันนี้เอา ลมมา คือลมมานะ ลองดูบ่ได้แนวปิ้งแนวยังบ่ ไปทุกคน เสียดายดิจอบคักจอบแน่ ยิงบ่ถึก ไปถึกน้ำมักจับก่อนนะเมื่อกี้เนี่ย เขามัวแต่แน่แต่นกคุณ มีน้ำมักจับบังระวังระวังลูกปืนฮะนก ลูกปืนก็เลยไปตำน้ำมักจับซ้ำเมื่อกี้ บ่ถึกจ้อยทุกคนเลย นกย่างนะเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งบอลใหม่ก่อนนะ ไป หาแนวกินเพลนให้ได้ได้ทุกคนได้หมดเลย บ่ถืออีกแล้วทุกคน แล้ว เป็นอะไรวะ ว่าปืนเขาแบนเขาตั้งเที่ยงอะนะทุกคน ก็บ่ถือวะ ระยะสำนี้มันน่าจะถืออยู่นะ โอ้พลาดช่องบานนะทุกคนเลย โอ้ยอุตส่าห์จอบคักจอบแน่ อุตส่าห์จอบคักจอบแน่ จนข้านเข้าไป เสียดายเลยทุกคน เมื่อย ประมาณทุกคนเลยกลับมาแล้วนะ โอ้ยได้ยิงสองบาทแต่ก็บ่ได้ ตักโตเลยนะ เออมาเบิ่งอยู่เทียงไม่บาทเพิ่นจักมานยังนะ เนาะ
ข้อยนี่เป็นคนเก็บมาเฮ้ย
อืม บ่ เมื่อแต่เฮาประมาณกับมีผู้มานอยู่เนาะ ใช้จิรอได้อยู่บ่
เด้
จิรอก็ได้บ่
อืม
นี่ก็โคนี้
อืม
แจกโตจิรอ แม่นจิรอสองโตนี่
บ้าอ่อนจ้าเลย
บ้าเออหลายโตอยู่ทุกคน นะ
ยังมีคุยนะ
นี่มาหอยกัน มอนสิใส่เบิดกูแนวดินี่เลย
อืม
เนาะ ใส่ก็ใส่เพราะว่า บ่ได้ซื้อได้หาดอกพี่น้องเอ้ยอ่ามีแต่เราเก็บเอาน้ำนี่แหละ กิโลก็ขุดเอาน้ำแล้วไข่ให้หน้านี่นะแล้วก็หอยเนี่ยก็เก็บเอาน้ำแคมน้อง เนาะ มื้อนี้สิพากท้องเพิ่นนะเพิ่นจักมื้อหนึง <laughs> เพราะว่าเฮาบ่มานได้มื้อนี้ ยังปืนสองบาทแต่บ่ได้หยังนะทุกคนเด้เสียดาย เอานี่แหละ เดี๋ยวให้แม่บ้านเพิ่นจัดการ เมนูนี่นะอันนี้เป็นหน่อไม้
บัว
หน่อไม้หวานได้ทุกคนหน่อไม้บงหวานนะ เนี่ย อ่า จังหวะพะๆแบบนี้ฮะ เดี๋ยว ล้างก่อนทุกคน อืม เฮาสวยแล้วมื้อนี้ฮะประมาณตอนนี้ประมาณสิบเอ็ดกับสิบสองโมงเลยทุกคน แต่กินนี่แต่ว่าบ่ได้ยากต้มนะปกติเขาจะก่อนเขาจะแกงอันหน่อไม้ทั่วไปก็ต้มก่อนตัวนี้สบายบ่อนนี่แหละทุกคน อ่าหามาจักจักจักแล้วก็แกงได้เลยบ่ขม กินได้ปกติ
อยู่กินมาสองอัน
โอ้พดละ โอ้มีเห็ดปวกให้พ่ออีก ว้าวบาทเดียวมืดตึ๊บเลย อืม โอ้คักเลยทุกคน สุกเลยตีนี่ได้เลยตีนี่ เดี๋ยวปรุงก่อนทุกคน อ่าตัวไอ้หวนเลย คักเลยทุกคนเลยนี่ โอ้เครื่องลายเลยนี่ มาปีเนี่ยใส่เลย อืม จับเลยทุกคน ไปเดี๋ยวตักใส่ถ้วยไปกินนะ เก็บเนื้อกระทินกินกับทุกคนเลย เก็บหน่อไม้นะ เด้ เอามาเอาอยู่โฮมกระทันในบ้านนี่ มันเย็นดีทุกคนเลยมันโล่งดีนะหมอกนี่ เด้ดีนั่งแง่งเข่าเจ้าของเลย โอ้ มาเด้อทุกคนมาเด้อ มาเด้อแอนฟิลมาเด้อ ว้า อืม มีหมักหอย มีจิรอนี่แนวใส่เป็นได้ทุกคน อ่าเห็ดปวกนี่ ดอกงามหมักอึอ้าโต อันนี้อยู่ในถ้วยเนี่ยคันมนับเครื่องปรุงแม่นได้ซื้อแต่หมักอึทุกคนเลยเพราะว่าเขาปลูกบ่ได้นะ ถือว่า หา เก็บเอาน้ำไห้น้ำหน้านี่แหละมาใส่กัน
ค่อยเอาโทรศัพท์มาถ่ายกัน
อืม มาทุกคนกินข้าวแน่ โอ้มาได้จังหวะพอดีเลยดิบอมบอมเลยมามาพอดีมากินข้าวน้ำกัน โอ้พอดีย่อพระเข่ามาเพิ่นก็มาเลยนะ พอดีถือว่าบุญปากหลายแล้วมาพร้อมกันเลยนะกินพร้อมกันเลย แกงหน่อไม้ มาทุกคนมา อ่าตัว เพชรแล้วพันกินฮูฮาเลย อืม อืม
ไปได้กัน
อืม อืม
ก็สิคาร่อน
เป็นอะไร
แซ่บเนาะ
สีมือเจ้าของ
แซ่บ
เครื่องมันครบทุกคนเลย พูน
จื้อเพชรก่อน เลยเพชรลูก
<laughs> อ่ะขออนุญาตกินข้าวก่อนทุกคนในบ้าน อืมเห็ดปวกอะ โมเมนต์เห็ดปวกเขาหาเดี๋ยวนี้ดอกทุกคนเลยเพราะว่าเป็นเห็ดปวกกัน อ่าเฮาหนึ่ง หนึ่งแล้วแหละใส่ตู้ไว้นั่น แต่บัดฮอนย่ำเขาจะมาแกงแล้วเขาก็ ออกมาแช่น้ำแล้วก็แกงกินได้เลย ถือว่าโอเคเลยเด้ อืม อืมมันยังหมดแล้วนึง อืม
อย่าให้ลูกอย่าให้
อืม เขาเอิ้นเห็ดเห็ดปวกถง เขาเที่ยงทุกคนเลย มา เที่ยงไงเที่ยงหน้าเขานี่แหละ อืม ครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะ
อืม
อ๋อดอง
เฮ้ยยังดอกไง ดอกยังหวานอยู่
มันหนักนะ
กินข้าวกินน้ำแล้วเลย เห็ดเวียกระบาดให้ทุกคนเลย เดี๋ยว
มันหาดเลย
ฉีดยาเป็นเป็นปุ๋ยนะบ่แม่นยาทุกคนเป็นปุ๋ยนะ
อย่า
เป็นเป็นปุ๋ยบำรุง ซื่อๆบ่แม่นยาบำรุง เขาม่าน เอา นี่ได้ผู้ฉีดกะบ่แม่นพานหนวดได้ทุกคนเลย เอาเด้อเดี๋ยวเอาขึ้นบ่าให้ก่อน เอา เอาเด้อ เอา เต็มถัง เศร้าลิตรทุกคนเลย
เอา
เอา
เปิดแล้วก็ได้เลย
เห็นแล้วว่าบอลเปิด
เอามันหายไม่ใช่ไม่ใช่ ได้
เอาย่างไปแล้วติดเอาเปิดเอา ไปทุกคน เป็นรุ่นน้ำกัน สีได้จากถัง เอา ห้ามผ้าถังล่มนะ เออ ยกสูงรถมันพ่นมันปิวไปมัน เออผู้ เพราะว่ามันเข่านาแห้งทุกคนบุบ่ได้แล้ว แล้วก็เข่านี่แหละ เบิ่งเทียบกันกับ อ่าเมียพันเมียพรานหนวดเบิ่งดูทุกคน ปลายเข่านี่พอดีเพียงคอคนเลยนะ เป็นได ใช้งานคุ้มค่าบ่ทุกคน <laughs> เอา
ย่ออยู่ตลอดเวลาค่ะแก
ทั้งหนึ่ง ผ่านไป เอามึงดูเอาให้มันแล้วเด้อเขาเจ้า <laughs> เดี๋ยวผสม ยาให้อีกทางหนึ่งก่อนนะทุกคน เข้าหยงในกลางให้หน้าฮะ ห้างนกเป็ดห้างแสว ทั้งสอง เกือบแล้วอีกทางหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่ง
อืม เอาเอาอีกทางหนึ่งทุกคน ฉีดปุ๋ยขาวทุกคนเลย อ่ะยามแรงๆ ปุ๋ย หมากดก อ่ะ ลองติดตามเบิ่งปีนี้ทุกคนเลย ลองรุ่นมานำกันในหน้าปีแรก อ่าเป็นปีแรกที่พรานหนวดแหละ อ่ากับเมียเฮ็ดนำกันนะ อ่าเอิ้นว่าเฮ็ดเฮ็ดต่างเฮ็ดเพราะว่าเฮ็ดสองคนกับเมียเด้ ปกติก็เฮ็ดเข้ากันทั้งลุงทั้งหยังนั่นแหละหลายคน สองครัวสามครัวบัดนะแต่ว่าปีนี้เฮ็ดครัวไปครัวมัน ได้ก็เขาไปเขามันเลยแต่ว่า เบิ่งนี่แหละจักสิได้หลายปานใดนะ นี่เลย โอ้ยามแลงอากาศดีขนาดเลยทุกคนในตอนนี้ฮะ อากาศก็เย็นแล้วก็ มีแต่เสียงนกเสียงหยังขันแซวแซวอยู่แถวนี้ ฮะ นี่แหละ สาวไห้สาวนาทุกคนเลยประมาณนี้แหละ ลูกชายฮะกระตื่น มานั่งเผาทุกคนเลย อ่าตัวเกือบมืด แต่ว่ายังบ่แล้วนะก็ยังยังบ่หลายปานใดยังน้อยหนึง เดี๋ยวมื้อหน้าจะค่อยมาสีต่ออีกทุกคนเลย มื้อนี้ก็เอาสามีไปก่อน เอาแบบเพราะว่าเมื่อยจากการไปป่ามาแน่ๆก็เอาแบบซอฟๆซะก่อนทุกคนเอ้ยมื้อนี้ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านซะก่อน โอ้โหปลาแซวๆอยู่ทุกคนเลย ผู้ใดอยู่ใกล้ปีนี้มาลินเด้อพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมมายามพรานหนวดเด้อเดี๋ยวที่ อ่าเอาปลาสู่กินโอ้ หยาบหยาบอยู่เหมือนปีนี้คือที่ปลาหลายอยู่ กลับบ้านก่อนทุกคนค่ำแล้วนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเอาแต่บรรยากาศมาฝากทุกคนนะ ตรงไร่ตรงหน้านี่แหละ โดนจะมีคลิปแบบนี้เท่านึง สลับจากคลิปปลานะยันเบื่อคลิปปลาทุกคนเลย <laughs> เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้าเด้อทุกคนเด้อคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บาย บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย